ไม่นะคิริโตะ คิริโตะตายเหรอ ไอ้โง่สเกเบเด้เอาไปกิน
เนี่ยลำจับเตะยิงจรวดเลย
หลบเอ้ายิงกูเอา
เชือกไปก่อน ฮ่าฮ่าโดนอะไรกันนะ
ยิงหมดเออสปอร์ตได้ไง เดี๋ยวแล้วเอ้ยทำไงกันคุณโดนฉัน เอาไปกินอย่าละ
น่า
คือเยอะจังวะสกิบิดี ฮะจะฆ่าแก เนี่ยตายเลยทำหน้ามาเราตายแล้วนี่มันยิงโอ้โหมันมีรอบเข้าเอ้ยปืนฉันแขนฉันอุปกรณ์ฉัน ตาก็อ้อยใครยิงวะ เออ
โอ้ยเนี่ยทำมันเนี่ยใช้เยอะเอาไปนี่ไปกินพิ้วพิ้วพิ้ว
ว้าโกรธแล้วเอาไปแล้วเอา
นี่ อ้ายใครยิงน้อง
เกลียดขาด
โอ้มาเรียวโอ้ยโดนยิงอีกแล้วโอ้ยโอ้ยจับเดียว นี่
ยิงอีกรอบเขาไม่สนใจแล้วพิวพิวพิวเงือบพิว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 
อ้ายยิงโดนอ้ายโดนระเบิดลงเลย ฉันไม่ยอมบอกเอานี่ไปกินซุปเปอร์โนวาระเบิดพิว
เฮ้ยอะไรวะ
เดินมาขับรถไซเดอร์ขับขึ้น
เดี๋ยวเราไปแล้ว
นะฮะยิงอ้ายโดน
โอ้ยเอาไอ้เปิดที่ชู่อ่ะ แกรู้สึกไม่มั่งเลยความพ่ายแพ้ เรารับตกแล้วเฮ้ย
อันจีแมน
มาแล้วเดี๋ยวเราตายของแกแล้ว จีไหมเหรอ ฉันมาแล้วคอยชมลูกน้องฉัน แบบนี้ขี้ อะไรยิงวะ
งานกับมือจรวดยิงไอจีแมน
มาเยอะครับไปก่อนน้อง ไม่ต้องใครเด้อ อ้าวคุณน้องฉันกระโดดไปก่อน เอาละเวลาย้ายฐานแล้วเอาของไปไว้ที่ฐานใหม่เลย
แล้วเราจะไปตอนไหนเลยครับ
ตอนนี้เลยไปซะ
โอเคครับไปแล้วครับ
ฉันมาคือความที่ทำจากแก แม่ขาคำสั่งของท่านหัวหน้ามันมากพอแล้ว เวลาที่แกต้องตาย ล็อก ข้าใช้ได้ก่อนสิก่อนจะพูด เฮ้ยไม่แน่ โอ้ยใช้ได้งั้นขอเลเซอร์นะพิว บาเรียขอพลังงานบาเรียหน่อยให้บาเรียฉันจบนะ เอาไปเพีย โอ้กูจะพลังงานฟรีชอบนายเลย พลังงานเยอะดียอมรับไปกดไปชอบยิ่ง เอามาแพ้ฉันนายวันชนะฉันได้เดี๋ยว ดับดัน ตัวพี่ยี่มาเลย เราระเบิดเพชรต่อไปรีบมาสิครับไปแล้วไงเฮ้ยอะไรนะโอ้ยยอมรับ ไม่ชุดหนึ่งแล้วเฮ้ยระเบิดเพชรว้าว ตายยิง เป็นไงล่ะไอ้อัสโต อย่าขี้โกงกันแบบนี้สิ ฉันโมโหแล้วโอ้ย เจ็บด้วยเอา เลเซอร์แกออกไปข้างนอกแน่โอ้ยเอาหมวกกระทบแกออกไปด้วยไอ้เอสโต เดี๋ยวเวลาตายแล้วไอ้จีเลียไม่ ไม่ไม่ฉันจะไม่ไป โอ้ยไม่ตายโอ้ยนี่ เวลาตายไอ้จีเลยโตพิวพิว ไปก่อนเลย ไปนะ อยู่ไหน ฮะ ฉันอยู่นี่โอ้ยมันแตกเลยโอ้ยยิงมาเรียโอ้ย ไปได้ แกไปไหนแล้ว โอ้ยชีมัน ไม่ก่อนไม่ยิงไม่โอ้ยไปเลย เอาการขึ้นไป ก็ ขอ ผมแฉะ แกมี ฉันแบบนี้แกต้องตายจริงแน่ งั้นขอใช้แอมปีเลยแล้วกันไป รัก พิว นี่แกมีแค่นี้กันเหรอ โอ้ย นี่แหละตัวเสร็จตัวแน่ ช่างน่าสมเพช ฮ่าฮ่า ทุกคนทำอะไร มือก็ ไอ้ที่มีทำอะไร อ้าว ฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าอีกแล้วโตฮ่าโอ๊ยแกก่อน อย่านะ อย่านะ แกทำฉันไม่แสบมากไอ้จีเดีย มันลอย มานะคะเนี่ยเรายิงกันค่ะไงล่ะ โอ้ยโอ้ยใจเย็นเลยทีเดียวโอ้ย ออกมาเร็วใครทำเพื่อนข้ามันต้องตุย ทุกคนกันลูกจ้า ช็อตไป เอาเนี่ย ทำเลยน่ะไททันสไลเดอร์ ฉันไม่แกจะขวางการต่อสู้นะลูกบอลไหลไม่โดนฮ่าฮ่า
เอาดิมือคอมพิสโต
มิว มาไปแล้วไอ้จีแม่ฉันไม่ยอมแกตาย เอาเลยทุกคนลูกสู้มีมาทำ แกมีทางหนีแล้ว ไอ้สตาร์ไอ้ ฟัน เดี๋ยวไปแล้ว หนีไปได้ จังเลยนี่คือการครั้งสุดท้ายของแกไอ้ยิงอะตาย แล้วจะเอาไงต่อล่ะไททันไททัน แป๊บนึงนะ ของจีแมน เพื่อซูโตะ ไปละ เราเอาสิ่งนี้กลับแลบเลยนะ เจ้านี่มันเยอะจัง มันคือความลับ ไอ้เสียงอะไรน่ะ ไปดูดีกว่า โอ้ยร้อน ทำไมไซเดอร์เรายังไม่ตาย เขาปวดได้คนยังไม่ตายส่งสถานหน่อย นายก็ดีแล้วล่ะ ไป จบ